สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง PLODNEE อีกครั้งนะครับ สำหรับวันนี้ก็มีข่าวสารนะครับความคืบหน้าโครงการคนละครึ่งเฟส3นะครับมาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบกันสำหรับท่านใดนะครับที่ลงทะเบียนไปแล้วนะครับได้รับข้อความแจ้งเตือนนะครับ หากช้าอาจจะรับเงินไม่ทันวันที่1กรกฎาคมนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูในรายละเอียดกันนะครับว่าข้อความมีอะไรกันบ้างนะครับ ก่อนอื่นก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับหากคิดว่าข้อมูลมีประโยชน์ก็ช่วยแชร์เพื่อนท่านดูเยอะๆนะครับ ใครมีข้อสงสัยอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับจะพยายามตอบให้ทุกคำถามนะครับ หลังจากที่กระทรวงการคลังนะครับได้เปิดให้ประชาชนลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งเฟส3นะครับ ตั้งแต่วันที่ 14 มิถุนายน 2564 ที่ผ่านมานะครับ ผ่านทางเว็บไซต์คนละครึ่งและแอปพลิเคชันเป๋าตังนะครับเพื่อรับสิทธิภาครัฐรวมจ่าย 50% นะครับไม่เกิน150 บาทต่อคนต่อวันหรือไม่เกิน 1,500 บาทต่อคนนะครับ ทั้งนี้นะครับล่าสุดเมื่อเวลา 22 นาฬิกาของวันที่ 24 มิถุนายน 2564 นะครับ พบว่ามีสิทธิ์คงเหลือจำนวนประมาณ 2,600,000 กว่าสิทธิ์นะครับจากทั้งหมด 31 ล้านสิทธิ์อย่างไรก็ตามนะครับกระทรวงการคลังยืนยันยังไม่มีนโยบายปิดรับการลงทะเบียนนะครับจะเปิดให้ลงทะเบียนได้ทุกวันนะครับจนสิ้นสุดโครงการก็คือวันที่ 31 ธันวาคม 2564 นะครับก็เป็นข่าวดีนะครับ แต่เชื่อว่าคงไม่มีใครลงทะเบียนช้านะครับเพราะว่าต้องการได้รับสิทธิ์ครบ 3,000 บาทซึ่งหากลงทะเบียนในช่วงตุลาคมถึงธันวาคม ก็จะได้เพียง 1,500 บาทนะครับ ไม่ได้ 3,000 บาทนะครับต้องเข้าใจไว้ตามนี้นะครับถ้าใครลงทะเบียนช้านะครับ คนที่จะได้ 3,000 บาทก็คือว่าต้องลงทะเบียนช่วงกรกฎาคมนะครับส่วนผู้ที่ต้องยืนยันตัวตนนะครับได้แก่เป็นผู้เคยร่วมโครงการรัฐด้วยการสแกนใบหน้าเทียบกับรูปถ่ายนะครับและยังไม่เคยยืนยันตัวตนด้วยบัตรประชาชนกับธนาคารกรุงไทยนะครับ2นะครับเคยยืนยันตัวตนด้วยบัตรประชาชนและสแกนใบหน้าผ่านครั้งแรกลบแอปพลิเคชันเป๋าตังและยกเลิกการผูก G Wallet นะครับ ส่วนผู้ที่ไม่ต้องยืนยันตัวตนใหม่ได้แก่ ผู้ที่เคยเข้าร่วมโครงการรัฐและเคยยืนยันตัวตนด้วยบัตรประชาชนไปแล้ว 2นะครับเคยยืนยันตัวตนด้วยบัตรประชาชนและสแกนใบหน้าผ่านในครั้งแรกลบแอปพลิเคชันเป๋าตังไม่ได้ยกเลิกการผูก G Wallet นะครับอย่างไรก็ตามนะครับหากเข้าแอปพลิเคชันเป๋าตังและมีข้อความขึ้นว่า กรุณายืนยันตัวตนเพิ่มเติมนะครับเพื่อใช้สิทธิ์โครงการ ต้องรีบทำการยืนยันตัวตนทันทีนะครับเพื่อให้ทันใช้สิทธิ์ในวันที่ 1 กรกฎาคม 2564 นี้นะครับสำหรับไทม์ไลน์การรับเงินก็มีดังนี้นะครับ กรกฎาคมถึงกันยายน 2564 นะครับ รับจำนวน 1,500 บาท ตุลาคมถึงธันวาคม 2564 รับอีก 1,500 บาทนะครับรวมเป็นคนละ 3,000 บาทตลอดโครงการนะครับ ก็จะสรุปให้ฟังอีกครั้งนะครับ สำหรับท่านใดที่เคยลงทะเบียนครั้งแรกแล้วก็ได้รับสิทธิ์นะครับ ถ้าท่านจะได้รับเงิน 3,000 บาทต้องกดยืนยันสิทธิ์ภายในกรกฎาคมถึงกันยายนนะครับท่านจะได้รับเงิน 3,000 บาทแต่นะครับท่านไหนลงทะเบียนใหม่หรือ ยืนยันตัวตนนะครับช่วงเดือนตุลาคมถึงธันวาคม ท่านจะได้รับเงินเพียง 1,500 บาทนะครับ จะไม่ได้ทบเป็น 3,000 บาทนะครับ ส่วนการยืนยันตัวตนสำหรับผู้ที่ลงทะเบียนใหม่ก็มี 2 วิธีนะครับยืนยันตัวตนที่ตู้ ATM ของธนาคารกรุงไทยนะครับหรือยืนยันตัวตนบนแอปพลิเคชันเป๋าตังถ้าหากยังทำ2ข้อนี้ไม่ผ่านนะครับก็สามารถไปที่ธนาคารกรุงไทยเพื่อให้พนักงานนะครับทำการยืนยันตัวตนให้ได้นะครับ นี่ก็เป็นความคืบหน้าล่าสุดของโครงการคนละครึ่งเฟส3นะครับที่นำมาแชร์ให้ได้รับทราบกันยังไงก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับลงทะเบียนผ่านได้ใช้เงินกันทุกคน ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนและพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ